สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม One Punch Man Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนกันนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยก็ได้มีพาสใหม่เข้ามานะครับผมก็จะเป็นตัวละคร UR ของโซนิกความเร็วเสียงกันนะครับผมซึ่งใน part นี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันละกันนะครับว่ามันคุ้มค่ากับการที่จะเติมเงินในการเล่นบ้างหรือเปล่านะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะกดติดตามช่องกันไว้ด้วยละกันนะครับผมสำหรับเกม One Punch Man The Strongest เนี้ย
มือถือสมัยนี้เนี่ยเป็นเกมที่มักจะต้องใช้เวลาในการเล่นและเวลาในการบอทหรือว่าเวลาในการเปิดเกมทิ้งไว้นานๆค่อนข้างที่จะเยอะมากในปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม Roblox ต่างๆนะครับผมหรือว่าเกม ROX ROM หรือเกม Bleach Brave Soul นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกมอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต้องใช้งานในเรื่องของการบอทอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเสนอโปรแกรม UG Phone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับผม UG Phone เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีมือถือเพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งที่จะสามารถนำไปทำการเปิดบอทหรือ auto farm ในเกมต่างๆที่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ทั้งวันทั้งคืนตลอด 24 ชั่วโมงเลย ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้งไปแล้ว ปิดคอมทิ้งไปแล้ว ปิดเน็ตทิ้งไปแล้ว ตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลา และมันเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นเกมในสมัยนี้นะครับ ถ้าหากว่าไม่อยากจะให้มือถือเสียไว หรือว่าไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟมากเกินไป UG Phone เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับ ราคาในการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าหากว่าใครสนใจในการดาวน์โหลด UG Phone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผม หรือว่าใส่โค้ด Level 5 เพื่อรับส่วนลดได้ 20 บาท หรือจะนำไปทดลองในการใช้งานก่อนได้เช่นกันครับ
เรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่า part ตัวนี้เนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมแต่ก็จะมาดูของรางวัลต่างๆที่อยู่ภายในนี้กันก่อนเลยละกันนะครับผมสำหรับตัวละครของโซนิคความเร็วเสียงนะฮะซึ่ง part ตรงนี้เนี่ยก็จะมีของรางวัลเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแยะนะครับผมแล้วก็หลายอย่างเลยนะครับตั้งแต่เลเวล 20 นะครับก็จะมีตัวของเศษของโซนิกที่เป็นตัว UR นะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะเอาไปรวมเพื่อที่จะปลดล็อกตัวละครนะครับผม สำหรับตรงนี้เนาะก็จะเป็นตัวของชิ้นส่วนและยังมีพวกของรางวัลต่างๆมากมายที่อยู่ตรงด้านล่างด้วยนะครับซึ่งถ้าหากว่าเป็นผู้เล่นสายฟรีเนี่ยก็อาจจะได้ของน้อยหน่อยนะทีนี้เดี๋ยวเรามาขยับดูกันหน่อยดีกว่านะครับว่าไฮไลท์แต่ละเลเวลเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับในส่วนของเลเวล30เนี่ยจะเป็นแท่นรองสีทองนะครับผมที่จะเอาไว้เพิ่ม status ในตู้ figure ด้วยนะครับเลเวล40ก็จะมีอีก3เศษนะครับผม50นี้ไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะนะครับผมตัวกล่องตัวนี้กล่องอะไรเนี่ยขอดูนิดหน่อยละกันนะครับผมเพิ่งมาเล่นไม่นานนะยังไม่รู้ว่ากล่องมีอะไรนะฮะสามารถเปิดและใช้งานได้เลเวล60จะได้รับชิ้นส่วนก๊าซ Expansion ชั้นเยี่ยม1 2 หรือ5นะฮะอันนี้พี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าใน ID มันยังไม่ถึง60นะฮะใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ด้วยละกันนะครับผมเห็นไหม มีของเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมอ่ะทางผู้เล่นที่เติมเงินและไม่เติมเงินฮะ60 ได้อีก 3 เศษนะครับ แล้วก็ตั๋วกาชาสีส้มนะครับผมและถ้าหากว่าเราเป็นเลเวล 80 เนี่ยก็จะได้รับตัวละครมันมาด้วยใช่ไหมอันนี้จะเป็นตัวละครเนาะใช่ไหม อ่ะ โอเคนะครับผมอันนี้เนี่ยถ้าหากว่าเผื่อในกรณีที่บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่มีตัวละครนะครับเขาก็จะแจกตัวละครตัวนี้มาด้วยตอนพาร์ทเลเวล80นะครับผมอ่ะขยับขยับไปอีกดูเรื่อยๆนะฮะนี่ก็ยังมีเลเวล100นะครับ3เศษนะฮะ110 120นะฮะเศษค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมไปจนถึงเลเวลสูงๆนะฮะสุดตรงสุดช่วงนี้เนี่ยที่เป็นเลเวล200เนี่ยก็จะมีกล่องตัวนี้ด้วยนะครับผมอ่ะกล่องตัวนี้เนี่ยจะเป็นกล่องอะไรนะฮะคุ้มค่ามากแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยละกันนะครับซึ่งกล่องตรงนี้เนี่ยตรงในคลิปเนี่ยมันอาจจะบังอยู่นะฮะแต่เดี๋ยวพี่จะอ่านให้ฟังละกันเขาบอกว่าชุด Awakening ตรงนี้เนี่ยมันจะมีของสำคัญสำคัญหลายอย่างอยู่ในกล่องใบนี้นะครับตั้งแต่หิน Awakening 1 ก้อนนะครับผมแล้วก็หินวิวัฒนาการทั้งหมด 4 ก้อนด้วยกันนะครับในตัวหลังจากนั้นหลังจากที่เราใช้งานแล้วเนี่ยมันสามารถอัปเกรดโซนิกตัวระดับ SSR นะครับกลายเป็น UR ได้ทันทีนะครับแปลว่าเราเนี่ยแทบจะไม่ต้องไปหาของอะไรเพิ่มเติมเลย ในการทำตัวละครตัวนี้ขึ้นเป็นระดับ UR เพราะว่าถ้าเราปั่นพาร์ทมาจนถึงเลเวล 200 ตรงนี้แล้วเนี่ยเปิดกล่องปุ๊บได้หินมา 4 อันนะครับผมเปิดการ์ดทั้ง 4 ใบโดยใช้หินที่มันมีในกล่องเนี่ยทั้งหมด 4 ก้อนนะครับแล้วก็หินปลุกพลังของมันอีก 1 ก้อนที่เป็นลูกกลมๆเนาะก็คือจบนะฮะเรียบร้อยเสร็จได้โซนิกที่เป็นเกรด UR มาเล่นโดยทันทีเลยนะครับและยังมีพวกของรางวัลต่างๆอ่ะอีกเพิ่มเติมนะครับที่จะเอาไปแลกของรางวัลอย่างเช่นตัวไอ้กำไลเนี่ยกำไลสีส้มเนี่ย ที่จะนำมาแลกของรางวัลในนี้ได้เพิ่มเติมด้วยนะครับ ในส่วนของหน้าแรกเนี่ยก็จะมีของแลกที่เป็นตัวเศษ UR ต่างๆนะครับที่เป็นกล่องนะฮะกล่องละ 30 กับตัวของโซนิกอีก 50 เศษ ตรงนี้สามารถแลกได้นะครับ แล้วก็พวกกาชาอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงของอื่นๆอีกมากมายนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าใครเนี่ยเติมพาร์ทนะครับก็ยังมีของเหล่านี้แหละ ให้แลกเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับผมตั้งแต่ลูกแก้วนะฮะในราคา 600 กำไลนะครับผมอาวุธประจำตัวนะครับผม 700 กำไลนะครับเศษนะครับจิ๊กซอว์นู่นนี่นั่นเพิ่มเติมนะครับและเลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ยก็ยังมีพวกเศษตัวละครอย่างปุริปุริพิซเนอร์นะฮะผมหรือว่าไอตัวหัวเขียวนี่จำชื่อมันไม่ได้ <laughs> ช่างมันละกันนะฮะเผื่อว่าใครจะเอาไปทำเป็น SSR บวกนะครับก็ยังมีด้วยเช่นกันนะครับนี่ก็จะมีลูกแก้วให้ด้วยนะฮะสำหรับตรงนี้เนาะก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราเนี่ยจะสามารถสรรหาตัวละครจากตรงนี้ได้เพิ่มเติม ในกรณีที่เราอยากจะเล่นตัวของโซนิกความเร็วเสียงนะครับ ทีนี้เนี่ย ในราคาการเติมเงินตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับราคาในการเติมเงินตรงนี้เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับซึ่งเขาจะมี2ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือส่วนของด้านซ้ายนะฮะตรงนี้นะครับผมราคา68หยวนกับด้านขวานะครับฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม158หยวนความแตกต่างของ2อย่างนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ที่อะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยละกันนะครับตัวของทางด้านซ้ายเนี่ยก็คือเติมมาปุ๊บเราอาจจะได้ของเล็กๆน้อยๆใช่ไหมแต่ถ้าเติมทางด้านขวาเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเนี่ยจะมีการอัพเลเวลให้กับเราเนี่ยไปถึงระดับหนึ่งเลยแล้วก็จะได้ของรางวัลต่างๆที่อยู่ในเลเวลนั้นๆมาให้กับเราด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีระยะเวลาของพาร์ทเนี่ยทั้งหมด54วันด้วยกันนะครับพี่ว่ามัน น่าจะมีเวลามากพอในการเก็บเลเวล200มั้งอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ว่าเติมแค่68หยวนก็น่าจะพอแล้วนะครับส่วนราคาในการเติมเงินของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมมันแพงไหมราคามันมากน้อยแค่ไหนอย่าไปเทียบกับเซิร์ฟเวอร์ไทยนะเซิร์ฟเวอร์ไทยที่เติมแพงมากเฮียเติมแพงกว่าประมาณเกือบ2เท่าอ่ะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูราคากันเลยละกันนะครับ68เยนนะครับผม ซึ่งราคา68เยนเนี่ยถ้าตีเป็นเงินไทยแล้วเนี่ยจะอยู่เพียงแค่ราคา 244.59 บาทเท่านั้นนะครับผมอันนี้ในกรณีสำหรับคนที่เติมเงินในแพ็ค68หยวนตรงนี้นะครับผม ต่อมานะครับถ้าหากว่าใครเติมในแพ็ค158หยวนตรงนี้เนี่ยเขาลดราคามาแล้วนะจาก468เหลือ158ราคาก็จะอยู่ที่568บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับตรงนี้เนาะก็ถือว่าเป็นการเติมเงินสำหรับเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยที่ราคาค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลยทีเดียวนะครับเผื่อว่าใครอยากจะได้ตัวของโซนิกความเร็วเสียงตัวนี้นะครับแล้วตัวของโซนิกความเร็วเสียงในระดับ UR นะครับผมมันจะกดผิดนะฮะเดี๋ยวขอรับของรางวัลก่อนนิดหน่อยแล้วกันนะฮะตัวโซนิกความเร็วเสียงในระดับ UR เนี่ยมันพัฒนาร่างมาจากร่างไหนนะครับผมอันนี้เองเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะแต่คิดว่าถ้าเขาแจกตัว SR เนี่ยก็คงจะมาจากร่างนี้หรือเปล่านะครับ น่าจะมาจากร่างนี้หรือเปล่าแต่ถ้าเป็นร่างนี้เนี่ยใน ID มีอยู่แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่ร่างนี้ก็แปลว่าไม่ใช่นะครับแสดงว่าต้องวิวัฒนาการร่างมาจากโซนิกอีกร่างหนึ่งที่เป็นตัวของร่างที่เขาแจกนะฮะสำหรับตรงนั้นน่าจะเป็นร่างนั้นเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของตัวละครกันหน่อยละกันนะครับพี่เองก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าโซนิกตัวนี้มันเก่งยังไงนะครับผมอ่ะมาดูความสามารถของตัวละครกันหน่อยละกันนะครับว่าตัวละครเนี่ยมีความสามารถอะไรบ้างอ่ะอันนี้ก็คือไม่มีตัวละครจริงๆด้วยแปลว่าตรงนี้เนี่ยก็คงจะพัฒนามาจากตัวละครระดับ SSR แบบธรรมดานะครับไม่ใช่เป็น SSR แบบพิเศษนะครับตัวของโซนิกตัวนี้นะครับผมอันนี้ก็ของทั้งหมดนะฮะที่จะเอาไว้ใช้งานในการปลุกนะครับก็จะมีหินตรงนี้แหละ4ก้อนที่เขาแจกให้เราอยู่แล้วภายในกล่องถ้าหากว่าเราเติมพาร์ทใช่ไหมแล้วก็หินปลุกพลังอันหนึ่งนะครับพอปลดล็อกทั้งหมด4อันนี้มีตัวละครอยู่ใน ID นะครับผมอ่ะแล้วก็สามารถแปลงร่างเป็น UR ได้เลยนะครับมาดูกันที่ความสามารถของ skill ตัวละครกันนิดนึงละกันนะครับ ซึ่งเหมือนกับว่าตัวของโซนิกเนี่ยจะเป็นตัว core หลักของทีมด้วย ถ้าหากว่าใครจะเล่นเป็น core หลักของทีมนะครับ ซึ่งเขาจะมี skill ที่การเร่งความเร็วแบบพิเศษตั้งแต่การเริ่มต้นให้กับตัวเองอย่างถาวร 65% นะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะข้างล่างเหมือนจะมองไม่ค่อยเห็นเลยแฮะ เดี๋ยวขอขยายให้กับไอ้ระบบ translate ของมันสักนิดหน่อยแล้วกันนะ แต่ใช้เป็นซับไตเติลเนี่ยมันอาจจะแสดงความสามารถในการ translate ได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะฮะ มันจะไม่เท่ามันแปลได้ไม่ดีเท่ากับอีกอันหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นระบบเร่งความเร็วนะครับให้กับตัวละครของตัวเองเท่ากับ 65%นะครับของตัวละครของเขานะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะแต่เดี๋ยวพี่กลับไปใช้ตัว translate แบบเดิมดีกว่านะมันดูง่ายกว่านะครับอ่ะส่วนด้านล่างเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับผมการเร่งความเร็วแบบพิเศษนะครับผมจะเพิ่มความเร็วให้กับตัวเองอีก 25%นะครับหากความเร็วของเป้าหมายต่ำกว่าตัวเอง มันจะสร้างความเสียหายเท่ากับ 500%ของพลังโจมตีให้กับเป้าหมายหลัก หลังจากการอีกฝ่ายที่จะออกการโจมตีอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็จะมีความสามารถในการหลบความเสียหายแบบทันทีด้วยนะครับผมซึ่งจะเป็นการสร้างความเสียหายโดยตรง ซึ่งความเสียหายเพิ่มเติมแล้วก็ความเสียหายที่ชาร์จ ความเสียหายจากความโกรธ ซึ่งจะสร้างความเสียหายเพียงแค่ 1 แต้มเท่านั้น อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวของในเรื่องของการ perfect dodge หรือว่าหลบแบบ 100%นะครับผมแต่ว่าอันนี้พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในแต่ละเกมเนี่ยมันจะใช้งานในการหลบตรงนี้เนี่ยได้กี่ครั้งนะครับผมอาจจะ turn ละ1ครั้งหรือเปล่าหรืออาจจะเกมนึงแค่1ครั้ง อันนี้ก็คิดว่าน่าจะ turn ประมาณ1ครั้งเนาะอ่ะจะทำให้ตัวละครตัวนี้ตายยากมากขึ้นนะครับผมในเรื่องของความสามารถตรงนี้นะครับ ต่อมาในเรื่องของ passive ตัวของโซนิกความเร็วเสียงตัวนี้นะครับผมก็จะมีความสามารถที่หากฝ่ายเรานะครับผมก่อนการต่อสู้เริ่มขึ้น จะมีโอกาส 100%ที่จะใช้การแสดงความสามารถของตัวเองเพื่อโจมตีเป้าหมายก่อนนะครับผมและจะทำให้ตัวของเป้าหมายเนี่ยเหมือนจะติดความสามารถในการเผาไหม้ด้วยนะครับและจะเพิ่มพลังชีวิตให้กับตัวเองอย่างถาวรนะครับก็คือเพิ่มเลือดให้กับตัวเองแหละเวลาเรา up level skill เพิ่มขึ้นนะเนาะนะครับแล้วก็บรรทัดที่2นะครับก็จะมีความสามารถในเรื่องของการรับแต้มพลังงานพิเศษ2แต้มนะครับผมเมื่อเริ่มการต่อสู้เป็นระยะเวลา3รอบด้วยกันอ้าวอันนี้ก็คืออันนี้แปลว่ามันเป็น core หลักทีมถูกไหมแต่ว่าอันด้านขวาที่เราอ่านก่อนหน้านี้ก็คือ passive ของเขาอ่ะโอเคเข้าใจแล้วนะครับอันนี้ก็คือ core หลักนะฮะซึ่ง core แต่ละรอบก็คือเพิ่ม2แต้มก็ถือว่าเพิ่มค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับและความสามารถต่อมาของ core หลักของเขาเนี่ยก็จะมีความเสียหายต่อเนื่องนะครับผม 150% ของพลังโจมตีมันจะหายไปหลังจากที่เผาไหม้ครบ 3 ครั้ง ตัวละครใดๆก็ตามจะถูกถ่ายโอนไปยังเป้าหมายถัดไปนะครับผมถ้าหากว่าตัวที่ติดเผาไหม้รอบแรกเนี่ยมันตายไปนะครับก็จะกระจายไปยังตัวถัดไปเพิ่มเติมด้วย ถือว่าน่าจะเป็นตัว core หลักในทีมเผาเลยก็ได้ ที่จะนำไปเล่นคู่กับตัวละครตัวอื่นอย่างพวก Genos UR นะครับผมที่เท่าที่อ่านดูนะก็คิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับผมและในเรื่องของ Ultimate Skill ของ Sonic ความเร็วเสียงตรงนี้เนี่ยจะเป็นการโจมตีศัตรูติดต่อกัน 5 ครั้งนะครับโดยได้รับความเสียหายเท่ากับ 400% ของพลังโจมตีของโซนิกอันนี้เนี่ยอาจจะอ่านไม่เห็นนะ แต่ว่าพี่ดูด้านหลังเนี่ยมันเห็นอยู่นะครับและจะมีการเพิ่มพลังโจมตีนะครับผมอีกตามจำนวนเลเวลที่กำหนดนะครับที่จะเป็นความเสียหายเพิ่มเติมจาก skill นั้นทำให้เพื่อนร่วมทีมที่อยู่ภายในแถวเดียวกันนะครับติดสถานะเร่งความเร็วหรือก็คือ buff speed เป็นระยะเวลา 1 รอบด้วยกันนะครับและจะหักคะแนนพลังงาน 3 แต้มจากศัตรูนะครับก็เป็นการตัดพลังงานศัตรูด้วยเนาะก็ทำให้ศัตรูเนี่ยออกท่าไม้ตายได้ยากขึ้นนะครับผมแต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะมีผลเพียงแค่รอบละ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับหลังจากที่หักสำเร็จแล้วศัตรูเนี่ยจะไม่สามารถตื่นตระหนกอันนี้พี่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตื่นตระหนกเนี่ยคือสถานะอะไรถ้าใครรู้คอมเมนต์เอาไว้ด้วยละกันนะครับตอนนี้กำลังไปปั้นตัวในเซิร์ฟเวอร์ไทยอยู่เผื่อว่าจะเอามาอ้างอิงกับเซิร์ฟเวอร์จีนเพิ่มเติมด้วยนะฮะแต่ว่าจะเล่นหลักๆก็เซิร์ฟจีนนี่แหละนะฮะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความสามารถของการเร่งความเร็วแบบพิเศษจะเพิ่มความเร็วเพิ่มขึ้นเป็น 92% ของโซนิกหากความเร็วของเพื่อนร่วมทีมสูงกว่าความเร็วหลังจากเพิ่มขึ้นความเร็วจะยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้เนี่ยก็ถือว่าต้องเป็นตัวละครหลักๆที่เราจะต้องเล่นเพื่อที่จะทำให้มันเนี่ย speed เยอะที่สุดภายในทีมด้วยเช่นกันนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยส่วนการโจมตีธรรมดาก็คงจะไม่มีอะไรมากหรอกมั้งใช่ไหมสำหรับตัว UR ไหนดูซิมีอะไรบ้างนะครับเพราะปกติตัว SSR เนี่ยมันไม่มีอะไรเพิ่มเติมไงเดี๋ยวเผื่อไว้หน่อยละกันนะครับจะได้อ่านหน่อยนะฮะ มีการสร้างความเสียหายนะครับ 120% ต่อเป้าเดี่ยวได้รับการป้องกันร่างกายแบบพิเศษที่จะมีพลังโจมตีเท่ากับ 120% นะครับอันนี้น่าจะเป็นโล่สีฟ้านะ คิดว่าน่าจะเป็นโล่สีฟ้านะครับผมซึ่งการป้องกันร่างกายแบบพิเศษเนี่ยจะชดเชยความเสียหายที่ได้รับและเอฟเฟกต์นี้ยังครอบคลุมถึงเอฟเฟกต์พลังชีวิตเพิ่มเติมจำนวนออฟเซตสะสมสูงสุดไม่เกิน 15 เท่าของค่าพลังชีวิตดั้งเดิมของตัวละครนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการแจกโล่รับ damage นั่นแหละนะฮะไม่รู้ว่าเป็นแบบโล่ฟ้าที่มันรับ damage ไหมหรือว่าเป็นหลอดเลือดพิเศษที่เพิ่มขึ้นมาอันนี้พี่ก็ยังไม่ค่อยชัวร์เหมือนกันนะสำหรับเกมนี้แต่ถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเอ้ยมันจะเป็นหลอดเลือดเพิ่มขึ้นมาเพิ่มเติมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโล่รับ damage นั่นแหละแต่คิดว่าสำหรับเกมนี้เนี่ยก็คงจะเป็นแบบเดียวกันนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่จะคอยนำมาในการสนับสนุนทีมสร้าง damage ได้นะครับผมในการโจมตีอย่างต่อเนื่องในกรณีที่เราเนี่ยความเร็วสูงกว่าอะไรมากกว่าด้วยนะครับถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ถ้าหากว่าจะหยิบจะจับมาเล่นหรือจะเติมเงินเพื่อที่จะเอา UR มาเล่นเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เล่นได้ค่อนข้างง่ายปั้นง่ายอยู่พอสมควรเลยจากการที่พี่เล่นมาประมาณหนึ่งแล้วแล้วรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้มันถือว่าใช้งานได้ง่ายกว่าหลายๆตัวที่มีอยู่ณปัจจุบันด้วยซ้ำนะครับแล้วก็จัดทีมได้ค่อนข้างง่ายเนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าหากใครเนี่ยที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยและมีตัวละครตัวนี้อยู่แล้วนะครับผมจะแนะนำอะไรเป็นพิเศษสำหรับพี่นะครับก็สามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมไว้ใต้ description ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่เนี่ยก็จะนำความรู้เหล่านั้นนะฮะมาปรับใช้ตามความเหมาะสมตรงนี้เดี๋ยวพี่ก็เติมเงินเพิ่มเติมแล้วกันแล้วก็จะเก็บแล้วก็ถ้าหากได้มาแล้วเนี่ยจะนำมารีวิวเพิ่มเติมในการเล่นเพิ่มเติมนะฮะสำหรับตรงนี้เนาะถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของ Level5 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม One Punch Man Strongest กันด้วยนะครับยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายน้องๆทุกคนนะครับ